นึกว่าตลอด เปิด เปิด ตามมาจาก
พระบาทสมเด็จพระ
อนไม่ได้ เพราะใจ
เข้าของห่วงถึง เตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิมก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ฉันไม่เจอ
สะใจจริงๆเลย
เฮ้ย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 นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
ยุ่ง
อย่ายุ่งนะ
มายุ่งได้ไงก็นี่มันรถของผม
อ๋อโผล่หัวมาสักทีออกมาก็ดีแล้วรีบขยับรถสิยะเนี่ยมันที่จอดรถของฉัน
เดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าผมจอดที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ตลกแล้วนี่มันที่จอดรถของฉันฉันจองไว้แล้วเมื่อคืนฉันก็จอดตรงนี้
จริงด้วยอย่ามาพูดมั่วนะถ้าเป็นที่จอดรถของเธอจริงอะเมื่อคืนอะเห็นสิ
forty-five
ผมจอดที่นี่มาหลายเดือนแล้ว
เออ seventy-five
ผมแค่มาอยู่ที่นี่สองสามวันเพราะผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัด พวกคุณต่างหากไม่เข้าใจผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ
ไม่ได้จอดสองสามวันก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดของฉันเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดมาหมาแบบนี้วะ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณเข้าใจไหมบ้านคุณอยู่ที่ไหนก็ไปจอดที่นั่นสิวะ
พี่ขึ้นฟ้ากับพี่อะ
อืมฟองเดียวไม่พอใช่ไหม
นึกว่า
อย่างนี้
Big Ass
จับทั้งแผงเลย
ดีพี่
บิ๊กแอด <laughs> ตกใจบิ๊กแอดมาดาม ลงไม่เป็น ไม่รู้จัก ลงไม่เป็น ลงไม่เป็น ขี้เกียจเหรอ
เอาของมา
อ้าวนี่ของใคร
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆแล้วคุณเป็นขโมยครับเนี่ย
อ๋อนี่มันของฉันอะไรเนี่ยขโมยเหรอ
ปล่อย ปล่อยเลย
นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันของหมูปิ้ง
คุณขโมยครับ
ไม่ใช่นี่มันของหมูปิ้ง
ระวังนะครับระวังนะครับคุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมไปโทรแจ้งตำรวจไม่ไม่ คุณไปขโมยรถของเขาอย่างนี้ได้ไง
เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะนี่นี่มันซองเงินกับกระเป๋าดิฉันนี่คะ
เปิดรถไปเรื่อย นี่ครับนี่ครับ
อ้าว
คุณหญิง
ของคุณได้ยังไงนี่อะไรนี่มันของฉันคุณไปเอาของฉันมาได้ยังไงรู้ไหมในนี้มันคืออะไร
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี้ยมันไม่ใช่รถของคุณนะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
นี่อะไร คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร
ก็เป็นของดีเจลาไง
ของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไง คุณรปภรู้ไหมคะว่าของดิฉันน่ะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมาออกมานี่ของหาย
มั่วแล้วเนี่ย
ก็เลยก็เลยตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับคุณเนี่ย
ครับ
เจ๊อย่ามาพูดมั่วดิ
มาพูดช่วยแจ้งตำรวจให้ด้วยค่ะ
ผมก็เห็นผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้เพราะคุณเปิดรถของเขา
ไหนล่ะหลักฐานเปิดสิ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ผมเป็นพยานให้ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
พยานเลยค่ะ
โทรเรียกตำรวจเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะเรียกเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ ได้ครับจับช่วยช่วยจับไว้หน่อยนะครับผมผมโทรหาตำรวจก่อน
จับ
ไม่ใช่ขโมย
เซว่าซิโบทิงก
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ
ัน
ได้ยังไง
ครับผม
จะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ
เดี๋ยวนะคะตำรวจก่อนค่ะ
ครับได้ครับ
นี่ยังไม่จบอีกนะนี่หัวหน้ารป้ภมาพอดีเลยแจ้ง
โอ
ครับผม
ตำรวจให้ด้วย
ว่า
ดีนะมีรปภดีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ เงินอยู่ครบไหมครับ
โห
ออกเป็นเงินเหรอครับ
ครบค่ะขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงค่าแรงคนงานเดือนนี้
รายการต่อไปนี้
เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง
เรื่องเลยนะ
เขาหากินกับวิธีนี้เหรอ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
คุณรปภคุณก็ไปจัดการไป
คุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจมาคุณจัดการ
มาเลยคุณมาเลย
โอ๊
ด้วย
คุณมานี่เลย
ยก็ฉันมาส่งพัสดุจริงๆไงเนี่ย
พี่พี่แบมแบมขอโทษที่พี่แบมเข้าใจผิด ปูใครซื้อปู อันนี้เป็นของช่อ ผิดด้วย
พระบาทสมเด็จ